สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงกมล ณ ใจบุตร ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบห้า ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดลำปาง ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาการบัญชี จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปาง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาการบัญชี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี สาขาบัญชีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เชียงใหม่ ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ แปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ดูแลพื้นที่ทั้งหมด สาม อำเภอ หนึ่ง อำเภอสันป่าตอง สอง อำเภอดอยหล่อ และ สาม อำเภอดอยเต่า รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ ห้า ปี สอง เดือน ดิฉันทำงานในกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ แปด มีทั้งหมด สาม อำเภอ ดูแลรับผิดชอบจำนวน สิบสอง แห่ง แบ่งออกเป็นสหกรณ์จำนวน สอง แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน สิบ แห่ง โดยแบ่งแยกพื้นที่อำเภอ หนึ่ง อำเภอดอยหล่อ จำนวน หนึ่ง แห่ง สอง อำเภอสันป่าตอง จำนวน เก้า แห่ง และอำเภอดอย อำเภอดอยเต่า จำนวน สอง แห่ง รวมทั้งหมด สิบสอง แห่ง หน้าที่ความรับผิดชอบ ส่งเสริมและแนะนำให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจัดทำบัญชี แนะนำสอนให้จัดทำบัญชี ปฏิบัติงานทำเอกสารต่างๆให้กับกลุ่มเกษตรกร
สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ แปด ดูแลรับผิดชอบสหกรณ์จำนวน สอง แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน สิบ แห่ง ในพื้นที่อำเภอสันป่าตอง จำนวน เก้า แห่ง อำเภอดอยหล่อ จำนวน หนึ่ง แห่ง อำเภอดอยเต่า จำนวน สอง แห่ง หน้าที่รับผิดชอบหลักช่วยเหลือสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจัดทำเอกสารทางบัญชี งบทดลอง งบการเงิน โดยสอนให้คณะกรรมการดำเนินงานที่รับผิดชอบด้านการจัดทำบัญชี จัดทำเอกสารต่างๆ ให้เรียบร้อยตรงตามที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ให้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการทำบัญชี และช่วยจัดทำเอกสารต่างๆ ประชุมคณะกรรมการ ช่วยเหลือคณะกรรมการ และร่วมประชุมใหญ่ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ แปด เป็นประจำ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาประจำเดือนมิถุนายน ประชาสัมพันธ์จำนวน ยี่สิบสาม ชิ้น และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น พิธีปล่อยสัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เข้าร่วมกิจกรรมจัดตั้งสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนสันติสุข อำเภอดอยหล่อ เข้าร่วมกิจกรรมจัดตั้งสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนสองแคววิทยา อำเภอดอยหล่อ ผลงานที่โดดเด่น สามารถผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรผ่านมาตรฐาน ติดตาม ผลงานที่ภาคภูมิใจ สามารถผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรผ่านมาตรฐานของกลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ และติดตามทวงถามหนี้สมาชิกเพื่อชำระกรมส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งเป็นหนี้ค้างชำระของกลุ่ม และหนี้ค้างชำระของกลุ่ม และลูกหนี้เงินสดขาดบัญชี และสามารถผลักดันผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรผ่านมาตรฐาน คือกลุ่มเกษตรกรทำนายุหว่า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งภายในปีบัญชีที่ผ่านมาสามารถผลักดันให้กลุ่มและสหกรณ์ผ่านมาตรฐานทั้งหมด สาม แห่ง คือ กลุ่มเกษตรกร สอง กลุ่ม และสหกรณ์จำนวน หนึ่ง แห่ง โดยการทำงานปฏิบัติตามหลักการบนพื้นฐานของ
การครองคนครองตนและครองงาน